ผมก็เลยอยากสิไปลองถามผู้สาวทำเป็นเฮ็ดคลิปทำเป็นถ่ายคลิปจังซี่ล่ะสิเป็นแต่ม่วนนะคันได้ไปสัมผัสผู้สาวนี่มีแฟนแล้วไปครับ ไม่รู้ว่าผมจองเอาลังไปซื้อมาดิ เฮ้ยบริษัทได้เลยนี่
เป็นคนเหนือเจ้า
ก็เหนือผมก็อู้เหนือได้ก็นี่ก็นี่ มั่นใจเลยว่ะ มั่นใจสาวเหนือผู้นี้เลย
และฝ่ายชายได้แก่คุณสรพลแดนนี่ค่ะ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ EZystyle ครับไปเจอ YouTube คนนึงผมคิดว่าน่าจะเป็นคนดังระดับหนึ่งแล้วล่ะครับมีผู้ติดตามหลายเลยเป็นคนเกาหลีแล้วที่นี่ผมมัก intro เพิ่นหลายเลย
คนอ่านยังจะสั่นครับผมเธอ
นี่ ปะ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  ผมมักหลายเลยอยากสิลองเปิดคลิปนำเพิ่นเบิ้งแบบว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับ EZystyle น่าจะไม่เข้านะทุกคนหรือว่าต้องเป็นอันนี้ป่าวะอ้าวยอเซลสวัสดีครับผมคิดเดียว ขึ้นไงแต่วะโอ้ยวะกลับมาเปิดคือเก่าเลยแหละแต่ว่าผมมาเขาหลายเลยเฮ็ดคลิปสนุกบักคักเลยช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับคือผมเนี่ยเฮ็ดงานอยู่กับโมเดลลิ่งนึงแล้วก็โมเดลลิ่งนี่เขาจัดงานปีใหม่ครับผมสิบอกว่างานนี่ผู้หญิงคงสิไปหลายอยู่เด้มีแต่ผู้งามๆผมเลยแบบว่า ทีมงานนี่ผมบ่ฮู้คือกันว่าธีมนี่มันคือหยังนะครับชุดสไตล์จังซี่ไง keyword เพิ่นว่าโคเชล่าบ่เคยใส่จังซี่เลยไหมผมก็บ่เคยใส่คือกันเด้แล้วงานนี่มีผู้สาวหลายคนเลยแม่นบ่ผมก็เลยอยากสิไปลองถามผู้สาวทำเป็นเฮ็ดคลิปทำเป็นถ่ายคลิปจังซี่ล่ะสิเป็นแต่ม่วนนะคันได้ไปสัมผัสผู้สาวนี่ว่าสำหรับปีที่ผ่านมาไปเจอหยังมาบ้างแล้วก็สิขอ3คำสำหรับปีที่ผ่านมาเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ผมก็มาหอดงานแล้วได้ครับผมอยู่มองข้างล่างงานเพิ่นจัดอยู่ข้างบนนะครับก็แบบว่าไม่อยากจะคุยอะนะก็ขับรถอะไรเนี่ย
ทำเอง
ไม่ใช่รถ <laughs> วันนี้มาในธีมงานของโคเชล่านะทุกคนเป็นธีมแบบป่าๆหน่อยใช่ปะกูเข้าใจถูกปะ
ใช่ใช่
กูแต่งมาถูกปะเขาจะให้กูเข้างานไหมเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเขาแต่งกัน
เมื่อกี้ตอนเข้างานมาสาวๆอ่ะโคตรเยอะ
จริงเหรอ
ไม่ก็ไม่กี่คนหรอกกูพูดเล่นกูพูดเล่นโอเคเดี๋ยวเอาสยางขึ้นไปข้างบนนะครับมื้อนี้เขามีรางวัลให้นำแบบว่าโหวตให้กับผู้ที่แต่งตัวมาดีนี่ผมเห็นผู้สาวสองคนในห้องน้ำ
เขาอยู่ห้องน้ำแล้ว
เอาเลยปะ
เอาเลย
เอาเลยปะ
เอาเลย
สวัสดีครับอันนี้ชื่อยังกันครับ
ชื่อโอเอค่ะ
ชื่อเอกกับชื่อยังครับแอนนาขึ้นมาสวยนะทุกคนผมได้โตมาแล้วครับ
ไปไหน
ลากเลย
คือเขาไม่อยากมานะแต่ก็เอาคุยด้วยชื่อยังครับ
เพื่อนนาค่ะ
ชื่อหน้าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 23 ปีค่ะ
มีแฟนเราไปครับ
โสดค่ะ
มีไอจีป่ะครับ
มีค่ะ anna.thaimeiyi ค่ะ
ในจีบกันเลยเด้อ เหตุงานมาไทยแขกกันวะ
แมนแล้ว
เอาคือบอกอีสานได้
สักหน่อย
บ่ได้นิดหน่อยเห็นวะ
แมน
ทำไมเสียอาการเหรอเสียอาการเหรอ
เกินบักคักเลยเจอผู้สาวงามมาได้ดินี่สำหรับปีที่ผ่านมานี่เป็นจังได
อ้าว
อย่างวะ
เศร้าเศร้า
ติดโควิดก็งานก็หดหายลง แต่ว่าถ้าหลังๆวันนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
เยอะขึ้นความรักเป็นไงบ้าง
แย่โสดค่ะ
โสด
เนี่ย
โสดนะครับโปรดจีบเอ้ยอย่าซูมเยอะกูหวง
อ๋อเหรอเฮ้ยเขาโสดอะไรเนี่ย
โสดค่ะ
โสด
พี่โสดนะแดนนี
ได้เลยค่ รับป้าไปกันเลยป่ะ
เนี่ยมันโดนเนื้อต้องตัวอีกอะโดนเนื้อ
ไอ้โหจริงๆควรจะแบบลังไว้เอ้ยไม่เอาไม่เอาแต่นี่คือลากผมไปเลยนะขอ3คำสำหรับปีนี้
สู้ๆนะ
ไม่ถึง3คำเลยแค่
สู้ๆ
นี่ไง
2 คำ
นะครบแล้วสู้ๆนะ
สามคำสู้ๆนะ
สู้ๆนะ
สามคำของแดนนี่ล่ะของปีนี้คือใช่
อ๋อของผมเหรอ มีแฟนยังครับครับ
ที่
ดูมันไม่เอาอะไรเลยไม่ถามไม่อะไรเลยดูมัน
เสียอาการมากเลยเนี่ย
หนูเปลี่ยนสามคำแล้วแดนนี่ถามว่ามีแฟนยังใช่ไหมโสดนะคะ
ใช่ เอ้ยโสดคนจีบไม่รู้ว่าผมจองเข้าร้านไปเฉยผมบอกเลยว่าคนต่อไปนี่ขาดบ่ได้เลยนั่งกินอยู่ข้างในที่ไปลากมากคือเขาบ่สมยอมเข้าก็สิต้องลากมากสิล่ะ
คนเมื่อกี้ก็ลากอะ
ขออนุญาตด้วยครับแม่ขออนุญาตด้วยครับพ่อ
แม่
แม่ขออนุญาต
เธอให้เกียรติผมบ๊อบฉันด้วย
เว้าน้ำด้วยครับผู้สาวที่ผมบอกเป็นยังไงสวยบ่มื้อนี้มาในทีมหยังครับโคเชล่าเป็นบ่
ก็เป็นเสียได้นี่
เอาบ่แม่นเสียแล้ว
งูเหลี่ยมอิ่มไก่น้อย งูเหลี่ยมอิ่มไก่มากเลยที่จริงจะแต่งตัวเป็นธีมเสือดาว
อ๋อผมว่าอยู่ตอนแรกสิทักอยู่ว่าเอาแม่คือแต่งชุดเสือวะ
ไม่ใช่ชุดเสียเด้อันนี้งูเหลี่ยมอิ่มไก่น้อย
เสือ เอาไปกินมึงเดี๋ยวครับในน้ำบ่
กินในน้ำ
แล้วอีกประเด็นนึงนี่ดูเพชรทุกคนเบิ่งเพชรเอา
แหวนเพชร
ซื้อมาจากบาทนี่
โอ้ไม่ธรรมดาเด้อย่าถามมาเป็นกะลาเขาขายเป็นกิโลขายเป็นกิโลลูก
กี่กะรัตครับกี่กะรัตนี่
วงนี้ร้านสี่นะจ๊ะ ร้านแรกไม่มีร้านสองก็ไม่เห็นร้านที่สามก็ไม่ขายร้านที่สี่
ทีมในมื้อนี้คิดว่าเจ้าของนี่สิได้รางวัลบ่ครับ
เต็มยศขนาดนี้มันต้องมีรุ่น
อ๋อตรงนี้นะทุกคน
ต้องมีรุ่นเด
ถ้าเบิ่งครับว่าอีแม่เราสิได้รางวัลบ่
คือความแปลกเนี่ยมันก็ต้องมาหนึ่งเด
ความสวยนี่ผมให้ยืนหนึ่งเด้สำหรับสาวๆทุกคนในงานนี่สู้บ่ได้เด้
ยืนไปไกลๆมูเลย
ระหว่างที่ผมเว้าไปเนี่ยเห็ดมือจังซี่เด้
เพราะว่าผมโกหกผมโกหก
แม่อวยพร
เอาปีใหม่บอกลูกอุ้ยยูทูบเพิ่นเดี๋ยวมีคนติดตามแบบโอ้ยเยอะแยะมากมายให้ทะลุร้อยให้ทะลุล้านที่สำคัญลูกปีใหม่ปีนี้เอ้าขอให้แข็งใหญ่ยาว
อ่ะ เว้าดีได้เนี่ยเว้าดีได้เนี่ย ครับ เดี๋ยว <laughs> แข็งใหญ่ยาวนี่มันคืออย่างครับตัดออกบ่ได้ดิเนี่ย
แข็งคือแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงกันบ่ใหญ่อ่ะ
ร่างกายแข็งแรง ใหญ่โตในหน้าที่การงาน
ยาวอ่ะ
อายุยืนยาว
มาตามล็อกเขาเรียกว่ามาตามล็อก
เป๊ะป่ะ
เป๊ะเป๊ะคือเลย ขอ3พยางค์
ในปีนี้บ่ต้องบอกหยังหลายค่ะที่ผ่านมาบอกเลยว่ากูบ่รอด
กูบ่รอด
กู
บ่รอด ปีหน้ากันยังคิดอยู่ว่ากูสิบ่รอดอีก
กูสิบ่รอด
กูสิบ่รอดคือเก่า
ห้องน้ำนี่เป็นหยังก็บูผมเจอแต่ผู้สาวงามไหมยืนแต่งหน้าอีกแล้วมา เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเลยผู้สาวผู้นี้งามบักคักเลย เสียอาการอีกบ่เนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังอยู่ครับเนี่ย เฮ้ยทำดีแบงค์ทำดี ล้อเล่นล้อเล่นชื่อยังครับ
อาลีค่ะ
พี่อาลีพี่อายุเท่าไหร่ครับเฮ้ยบริษัทไหนได้เนี่ย
เป็นคนเหนือเจ้า
ก็เหนือผมก็อู้เหนือได้ก็นี่ก็นี่
นี่คือเหลืออะไรเหลืออะไร แต่งหน้าเปล่าแต่งหน้าเปล่า
ได้ได้
จะถามอะไรนะพี่
เสียอาการอีกแล้วเนี่ยถ้าผมแต่งไปแล้วมันจะเข้ากับหน้าผมไหมเนี่ย
ได้ดิเฮ้ยเราเป็นคนหล่อเราทำอะไรก็หล่อ
ผู้ชายก็แต่งได้เหรอ
แต่งได้เฮ้ยวันนี้คือเรามาตีมไงมาเป็นธีม
โคชาเล่โคชาเล่ใช่ป่ะ
โคชาเล่คืออะไร
ไม่ผมพูดไม่ได้ตั้งแต่อยู่แรกแล้วนะโคเชล่าเฮ้ยพี่ไม่เอาเลยนะ
ไม่เลยไม่เลยเอาคูคูเลย
เดี๋ยวผมต้องไปสัมภาษณ์ผู้สาวอีกหลายเลย
หล่อแน่นอน
คนหล่อ
หล่อแน่นอน
ผู้สาวโบมาดี
ถอยห่างไปนิดอีกนิดห่างอีกสักนิด
ทำไมทำหน้ากลัว
มั่นใจได้ว่า มั่นใจสาวเหนือผู้นี้เลย หลอดกว่า
ไม่ก็เนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่าจะปัดปาอย่างนี้ไงแบบลูกเสือ
โคตรดีเลยว่ะโคตรดีเลยมือโคตรนุ่มเลยอ่ะ
ดูหน้าดูหน้า
ฟินอ่ะ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
เฮ้ยมึงก็ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้
มาพอละ
กลับไป
เฮ้ยจะรีบไปไหน พี่มีแฟนยัง
ไม่นอก
ไม่ใช่ สัมภาษณ์อยู่
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
ยังไม่มีโสดเหรอครับ
ใช่
สัมภาษณ์แล้วใจไม่ค่อยดีครับเจอ
ดูหน้าคลิปนี้มันยิ้มไม่หยุด คลิปอื่นไม่อยากทำนะดูมันยิ้มไม่หยุด
ในขอสีนี้กัน
โอเคสีแดง
สีแดง
โอเคสีแดงอะไร
ก็มองหน้าสิ
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นะ
โอ้เป็นเหมียวเลยนะดิ ขอ3คำ
มันดีมาก
ดีป่ะเนี่ยนี่
มาถึงดีมาก
ไม่ ปีนี้มันดีมาก
โอเค
ก็คือแบบเจอเรื่องร้ายๆมาเยอะแล้วก็แบบให้มันดี
ไม่ใช่มึง
อู้เหนือกันนะอวยพรปีใหม่สำหรับคนดู
ก็ ขอให้
โอเคโทรมาบอกผมแล้วกันนะ
ขอให้มีความสุขจังนะ
เอ้
ดูมันยิ้ม
ยสาวเหนือ
เขาไว้พอคนดู
นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานนะครับมวนแห้งมวนคักขนาดเล่นนี่ผู้สาวอีกคนนึง ขอคุยด้วยนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปครับ
ไม่เป็นไร
อันนี้มันฉุดเก่ง
ฉุดเก่งผู้ใดเดินผ่านนี่เสร็จมันเลยซื้อยังครับ
โอเอค่ะ
โอเออายุเท่าไหร่
22ค่ะ
มีแฟนแล้วไปครับ
ไม่มีโสด
ถามเลยเหรอไม่ถามเรื่องอื่นก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะกระเป๋าไปได้ใส่ไหม
จริงๆที่มาช้าไม่ได้ไปไหนมานะเก็บสับปะรด
ไป ขำคือเป็นเด็กแสบ
รู้ไงว่าต้องมีคนถามว่าทำไมมาช้าปกติเป็นคนที่มาช้าตลอด ไปเก็บสับปะรดมา
ไม่เคยมาเร็ว
ไม่เคย
เพราะว่า
เก็บสับปะรด
เหี้ยเฮ้ยคุยอยู่ ไปไหนก็ไปไป ขอ3คำ3พยางค์
โสดจังเลย อันเอาเปลี่ยนละ
เปลี่ยน
จีบหนูหน่อย
ไม่ได้ ทุกคนก็แบบว่าผู้สาวสองคนก็มานั่งข้างๆอะนะครับก็ไม่ได้เรียกมาก็แบบว่าเขาก็มานั่งเองอะนะครับ โอเคพี่สองคนชื่ออะไรครับ
ชื่อพิงกี้ค่ะ
แบมค่ะ
แบมอายุเท่าไหร่ครับ
21
ความลับ
ความลับ ตอบไม่ได้ โอเคเป็นไงบ้างสำหรับปีที่ผ่านมา
ปีที่ผ่านมาคือแย่สุดในชีวิตเลยเพราะว่าตาเราเสียแต่ว่าแบบว่าเรื่องดีก็ดีสุดในชีวิตเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่าปีนี้ได้เริ่มทำงานแล้วก็ได้เริ่มอะไรใหม่ๆ
Congratulations ครับ
แต่กูหยุดงานไปนานมาก
อีเรา โสดป้าสองคนนี้
ไม่สวยๆอย่างเงี้ย
โสดไหม
ขึ้นอยู่กับคนถาม
อ๋อ
ลายงานงานก่อน
โสดป่ะครับ เอาไม่สนใจกูด้วยไม่สนใจกูด้วย
กับคนถามนะคะ
ขอ3คำ3พยางค์
โอเค นับสิ อีโควิด
เว ซื้อ
สวัสดีครับยุงบินชุกครับผมยุงบินชุก
ครับ เดี๋ยวเป็นคนเกาหลีนะ
เป็นคนเกาหลี คือพูดไทยมาเขาได้
พูดไทยมาเขาได้หรอครับ
พูดไทยมาเขาได้
พูดได้ภาษาอะไรครับ
เฮ็ดอีหยังอยู่
เฮ้ยภาคอีสานกันเลย ภาคอีสานกันได้
ค่อยๆเบาๆได้
อีหลีป่ะนี่เป็นคนจังหวัดใดครับ
เป็นคนทุกจังหวัดเลย สำหรับปีที่ผ่านมาสนุกมาก
อะไรสนุก
อยู่ในวงการต้องทำงานทำนู่นทำนี่สนุกมากเลย
เห็นบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของวงการโฆษณาเลย
พูดเป็นเล่นไปพี่ก็ไม่ได้
เดี๋ยวไม่น่าชมเลย ชมแล้วตัวไหลเลย
ไหลดิไหลดิก็ชมมาขนาดนี้
ตอนนี้โสดปะ
ไม่โสดครับผมแต่อร่อย
อ่ะขอสามคำ
การอย่าตกครับผมนี่แต่ตอนนี้ใกล้ตกแล้วนะ500 กว่าแล้วนะมาจากไหนนี่
มาจากสมุทรสาครครับ
โอ้ไป
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนไม่ใช่คุณเล่น
นี่เป็นไงบ้างอ่ะปีที่ผ่านมาปีนี้ที่ผ่านมา
ให้3คำเลย
อะไร
หนักนะเนี่ย
หมายถึงน้ำหนักเหรอ
ไม่ใช่การเงิน ฮอตเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็ถ้าจับสลากนะครับ แล้วก็รอเวลาประกาศรางวัล Best Dress ว่าถือปะวะ เอ้ยนี่ อีกผู้นึงหน้าคือกันวะนี่เป็นพี่น้องกันเนี่ย
ลูกขี้ปะ
ลูกคู่ลูกขี้อะไรของแบงค์เนี่ย ชื่ออย่างครับ
สปีน่าค่ะสปีน่าดีเมอรูเซนค่ะ
สัปดาห์ฟุตบอลเทน
ดีเมอรูเซน
ซาบิน่าอายุเท่าไหร่
22
มีแฟนยังครับ
No comment
ขอ3คำ3พยางค์สำหรับปีที่ผ่านมาสำหรับตัวเอง
ก็ต้องพูดกับตัวเองว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้
เอาใหม่ได้
โอเค
น้องอาหลี อัฐริญญา และฝ่ายชายได้แก่คุณสรพลแดนนี่ค่ะ
หายแล้ว
เฮ้ยมันมายืนรอแล้วอ่ะ
ถ่ายรูปคู่กัน
ยินดีด้วยจ้า
นี่ผมได้รางวัลเดทเดทด้วยครับ
แต่งตัวเข้าธีม
ได้ยัง500ผมจะบอกว่าผมไม่ได้ลงทุนอย่างเลย ผมได้เงินรางวัลเด้ ผมได้รางวัลมาด้วยน้ำนะครับนี่ Dress Red Tree นะครับ
ไหนๆก่อนมาบอกไม่เข้าธีมไงได้รางวัล
ตอนแรกผมยันผมบอกเข้าธีมเนี่ยแต่สรุปว่าผมได้รางวัลเลยโอเคครับท่านผู้ใดมาคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ EZY Style นำนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีครับ